สวัสดีครับ วันนี้ใครเป็นสายกฎแรงดึงดูดก็น่าจะถูกใจกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นำความรู้นะครับในหัวข้อคุณคือผู้สร้างของอับราฮัม ฮิกส์มาฝากกันนะครับ เขาได้บอกไว้ว่า คุณคือผู้สร้างชีวิตของตัวเอง คุณเป็นผู้สร้างอะไรก็ได้ในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง สุขภาพ และความปรารถนาต่างๆที่คุณต้องการ จงเลือกทุกอย่างอย่างจงใจ เฉพาะเจาะจง กับการสร้างชีวิตของคุณ ปกติแล้วเนี่ยเรามักจะมีความเชื่อตามคนอื่นอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อทางสังคม ทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ อะไรก็แล้วแต่ คุณเคยเป็นไหมครับที่เวลาที่คุณดูข่าวเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจกำลังตกลง เราก็เชื่อว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันกำลังตก แล้วเราเนี่ยก็คงจะค้าขายไม่ดี แบบนี้เนี่ยแหละครับ เราไม่ได้เป็นผู้สร้าง เพราะฉะนั้นไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร คุณก็เติบโต จงบอกตัวเองแบบนี้เสมอ ทุกสิ่งในจักรวาลเนี่ยล้วนเป็นพลังงาน และความคิดก็คือพลังงานอย่างหนึ่ง เมื่อความคิดซ้ำๆย้ำๆจะเกิดแรงสั่นสะเทือนเท่ากับดึงดูดจำไว้นะครับ เมื่อคุณคิดซ้ำๆย้ำๆ เท่ากับว่าคุณกำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนออกไปดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันเข้ามา ทั้งที่คุณตั้งใจและไม่ตั้งใจ เพราะฉะนั้นความคิดในเมื่อมันเป็นพลังงาน จากการคิดซ้ำคิดย้ำจนก่อเกิดเป็นคลื่นพลังงาน จงระวังสิ่งที่คุณคิด จุดเริ่มต้นก็คือความคิดของคุณ คุณจะต้องฝึกควบคุมความคิดของคุณให้ได้ เพราะว่าความคิดจะกำหนดความเชื่อ ความเชื่อจะกำหนดความรู้สึกต่างๆ รวมไปถึงการกระทำของคุณ จำไว้เลยว่าหากคุณเองคือผู้สร้างชีวิตของคุณ และมันเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมโดยกำเนิด ที่คุณจะจงใจเลือกผู้คน จงใจเลือกอาหาร เครื่องดื่ม สถานการณ์ต่างๆ การเงินที่ราบรื่น สุขภาพที่ดี จงใจสร้างชีวิตของคุณ เพราะว่าปกติแล้วอย่างที่บอก เราเชื่อคนอื่นมากกว่าตัวเองซะอีก ทุกอย่างในชีวิตบนโลกใบนี้มันเริ่มต้นจากความคิด เครื่องบินเกิดขึ้นได้จากความคิด อะไรก็แล้วแต่ที่คุณได้ใช้ได้กินในวันนี้ก็มาจากความคิด เห็นไหมครับว่าความคิดมันทรงพลัง จนก่อให้เกิดรูปร่างบางอย่างขึ้นมา เป็นสินค้าและบริการที่เราใช้ เพราะฉะนั้นให้คุณเริ่มจากความปรารถนาที่เฉพาะเจาะจงซะก่อน คิดซ้ำ คิดย้ำ ถ้าให้ดีหน่อยนะครับ ก็คิดเป็นภาพในหัวของคุณ จินตนาการแวบๆขึ้นมาก็ได้ครับ อย่างน้อยเนี่ยสัก 30 วินาที บวกกับการ self-talk ย้ำๆซ้ำๆ ก็จะสร้างความคิดให้เกิดขึ้นได้ หรือบางครั้งเนี่ยการที่เราเนี่ยเสพอะไรก็ตาม ก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีความคิดเกี่ยวกับสิ่งนั้นได้ เช่น คุณอยากจะไปเที่ยวที่ภาคใต้ คุณก็ไปเสพที่เที่ยวภาคใต้ใน YouTube หรือว่าใน Google ก็ได้ และเวลาที่คุณเสพบ่อยๆนะครับ มันก็จะเกิดภาพขึ้นมา หรือบางคนนะครับอาจจะทำ Dream Board ที่บ้านตัวเองก็ได้นะครับ Dream Board ก็คือเราเนี่ยไปปริ้นรูปจากอินเทอร์เน็ตออกมานะครับ แล้วก็ติดใส่ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ที่ขนาดใหญ่เท่าไหร่ก็ได้ตามที่คุณต้องการ จากนั้นเนี่ยคิดถึงมันให้บ่อยขึ้น ดูมัน พูด self-talk เกี่ยวกับมัน และสร้างอารมณ์ร่วมเกี่ยวกับมัน อารมณ์เนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นความคิดที่ดีที่สุดเลยครับ หากคุณมีอารมณ์แย่ก็จะคิดถึงความคิดที่แย่ หากคุณมีอารมณ์ที่ดีก็จะคิดถึงอารมณ์ที่ดี เพราะฉะนั้นคุณคือผู้สร้างมาจากความคิดที่คุณสร้างเช่นเดียวกัน จงใจสร้างความคิดที่คุณต้องการ จะใช้ Dream Board จะใช้ภาพจากอินเทอร์เน็ตต่างๆ หรือจะเซฟใส่มือถือ หรือจะเป็นภาพจินตนาการที่คุณคิดออกเอง จะเป็นภาพในโซเชียลมีเดียก็ได้ อะไรก็ได้ครับ หากคุณคิดไม่เก่งก็ใช้วิธีการตามนี้ หรือบางคนเนี่ยถ้าคิดเก่งหน่อยเนี่ยก็คิดมาได้เลยว่าคุณอยากจะไปที่ไหน มีเงินเท่าไหร่ หรือชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร จำไว้เลยว่าเรามีสิทธิ์โดยชอบธรรมโดยกำเนิด ที่จะสร้างอะไรก็ได้ให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ เพียงแค่คุณโฟกัสจดจ่อและจงใจคิด คุณเคยสงสัยไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยเราจดจ่อกับอะไร เราก็มักจะได้สถานการณ์นั้นที่ใกล้เคียงกันมากที่สุด ตามสิ่งที่เราคิด จิตใจเราจดจ่ออยากได้กับสิ่งใดอยู่ก็จะมีลู่ทางมาให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเราพูดถึงใครสักคนในทางโทรศัพท์ก็ได้อยู่วันต่อมาก็ได้เจอเพื่อน หรืออยู่เพื่อนก็ทักแชทมาหาแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นคุณมีสมองอัจฉริยะอยู่แล้วครับ และคุณก็มีจิตใต้สำนึกเนี่ยที่รับใช้คุณ คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างในตัวพร้อมอยู่แล้วไม่ต้องกังวลไป หากคุณอยากได้เงินและความสำเร็จที่มากขึ้น จงใจบอกเลยว่าฉันต้องการเงินเท่าไหร่ ฉันปรารถนาเงินเท่าไหร่ ภายในระยะเวลาเท่าไหร่ คุณต้องการความราบรื่นให้เงินเข้าบัญชีทุกวัน ก็บอกตัวเองว่าเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันค้าขายดีหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ฉันพูดไปใครก็รักเป็นต้น พูดในสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น ความคิดที่สร้างสรรค์เนี่ยจะก่อให้เกิดอารมณ์ที่สร้างสรรค์ขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นคุณไม่สามารถใช้สภาวะที่ทุกข์ทรมานเนี่ยไปดึงดูดการสร้างความร่ำรวย ความสำเร็จ สุขภาพที่ดีได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นความคิดคือพลัง พลังงานทุกอย่างเนี่ยไหลผ่านตัวคุณอยู่ตลอดเวลา เพียงแค่คุณเนี่ยเริ่มต้นคิด ทุกอย่างก็จะเริ่มวิ่งเข้ามาหาคุณ ทุกอย่างดึงดูดคุณเช่นเดียวกัน ความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยเนี่ยมันอยู่รอบตัวคุณอยู่แล้ว เพียงแค่คุณเต็มใจอนุญาตให้ตัวเอง คิดในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆ อนุญาตให้ตัวเองได้รับสิ่งดีๆโดยการจงใจคิด ฉันจะไปโรงแรมนี้เท่านั้น ฉันจะนอนห้องไทยนี้เท่านั้น ฉันจะเอาเงินก้อนนี้ภายในระยะเวลาเท่านี้เท่านั้น ฉันจะเอาหุ่นดี สุขภาพดีแบบนี้เท่านั้น จำไว้เลยว่าอะไรที่เราไม่ชอบ เราไม่จำเป็นต้องเอาก็ได้ คำว่าผู้สร้างคือ ฉันเลือกในแบบที่ฉันต้องการ ไม่ใช่ว่าโลกเลือกให้กับเรา เพื่อนเลือกให้กับเรา หรือใครก็ตามเลือกให้กับเรา อะไรที่คุณไม่ชอบ รู้สึกไม่ดี คุณก็แคนเซิลมันได้เสมอครับ เพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไป คุณจะใช้ชีวิตอย่างจงใจให้มากที่สุด ทั้งด้านกายภาพ ความคิด และความรู้สึก จงรู้สึกในสิ่งที่คุณต้องการ จงจินตนาการในสิ่งที่คุณต้องการ หากคุณเจอเรื่องอะไรที่ไม่เป็นใจ ให้บอกตัวเองว่า ฉันคือผู้เลือก ฉันคือผู้สร้าง จากนั้นกลับขั้วความคิดของคุณ ให้อยู่ในอารมณ์เชิงบวกเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น หลายคนเนี่ยที่ทำงานประจำก็น่าจะมีเพื่อนที่ทำงาน ติฉินนินทาวิพากษ์วิจารณ์จริงไหมครับ หากคุณเป็นผู้สร้างอย่างแท้จริง คุณไม่จำเป็นต้องสนใจคำพวกนี้ คุณฟังได้นะ แต่คุณไม่รับเอาไอเดีย คุณบอกตัวเองเลยว่า ฉันเลือกฟังสิ่งให้ดีเท่านั้น ต่อให้มีใครเนี่ยจะนินทาคุณวิพากษ์วิจารณ์คุณ หรือโพสต์ด่าคุณอะไรก็ช่างครับ คุณไม่สนใจ เพราะคุณคือผู้สร้าง คุณเลือกที่จะตั้งใจฟังสิ่งดีเท่านั้น เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เหมือนเสียงนกเสียงกาเสียงลมไปครับ เพราะฉะนั้นจงใจสร้างชีวิตของคุณ จงใจเลือกทุกอย่างที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิต เพราะคุณมีสิทธิ์โดยชอบธรรมโดยกำเนิดที่จะสร้างและเลือกอะไรก็ได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิต มั่งคั่งร่ำรวยโอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี NLP และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า 3 ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการโค้ชนักธุรกิจออนไลน์และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย NLP และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า 14 ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า 3 ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน NLP และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง 40 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยสกิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ Line @OPPAESAN นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆ ช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ